เรื่องเราเช้านี้แปดนาฬิกาสองนาทีภาพสดจากทำเนียบอ่ะผู้กองหน่วยใครสะกิดสักนิดหนึ่งผู้กองหลบสักนิดหนึ่งไม่เห็นนายก ฮะ นะผู้กองหน่วยฮะ
ค่ะ
อ่า อ่าผู้กอง บอกไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ได้หรอก
แล้วก็เห็นเหมือนคุณภูมิธรรมใช่ไหมคะ
ใช่ เห็นคุณภูมิธรรมมีรายงานล่าสุด จะเป็นสรสอง
ค่ะ
คือรองนายกอันดับหนึ่ง คุณเศรษฐาไปต่างประเทศเนี่ยคุณภูมิธรรมจะรักษาการนายกนะ
ค่ะ
เพราะจะไปต่างประเทศวันที่สิบเจ็ดหรือสิบแปดกันยาเนี่ยไปประชุม
ใช่
ยู เอ็น เนี่ย
ไปประชุม ยู เอ็น ที่สหรัฐอเมริกาค่ะ
นี่ ภูมิธรรมวิชยชัยนี่เป็นภาพเห็นแล้วใช่ไหม
เห็นแล้วค่ะ นี่ค่ะ
ท่านนายกใส่สูทสีน้ำตาลอ่อนเหรอ
ใช่
นี่ คุณภูมิธรรมผมบรรยายตรงนี้สักนิดหน่อย คือ รองนายกอันดับหนึ่ง รหัสเรียกขานคือสรสอง โดยที่มีรายงานว่าจะได้เป็นรองนายกควบรัฐมนตรีพาณิชย์และดูแลฝ่ายความมั่นคงครับทุกผู้ชม ฝ่ายความมั่นคงคืออะไร ดูแลกระทรวงกลาโหมกำกับดูแลและกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านผู้ชม ใครอยากเป็นผบตรต้องไปหาท่านอุ้ย กำลังจะต้องมีการสรรหาผบตรใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
นี่ เป็นบรรยากาศภาพล่าสุดณขณะนี้ รัฐบาลใหม่ ขณะที่มีการจัดอันดับรองนายกและ รองนายกอันดับหนึ่งภูมิธรรมวิชยชัยรองอันดับสองคือสมศักดิ์เทพสุทิน
รองอันดับ
สามคือดรปานปรีประดิษฐานุกรรองนายกควบจากประเทศ
สามคือ รอง รองอันดับสี่คือคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกควบรัฐมนตรีมหาดไทย
รองอันดับห้าพลเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ
รองนายกควบรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์นะคะ
รหัสเรียกขานสรหก และรองนายกอันดับต่อมาคือคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค
รองนายกควบรัฐมนตรีพลังงานรหัสเรียกขานคือสรเจ็ดค่ะ
ส่วนสรแปด
คุณพวงเพชรชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะคะรหัสเรียกขานคือสรแปด
นี่ ท่านผู้ชม ระหว่างดูภาพนี้ไป ดูภาพสดๆกันบ้างเปลี่ยนบรรยากาศแน่ ผู้กองหน่วยถ่ายรูปให้ด้วย เห็นไหม
อืม
ผู้กองหน่วยที่ติดตามมาตั้งแต่สมัยไหน
สมัยคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์แล้วก็มาคุณเศรษฐานะคะ
คุณยิ่งลักษณ์คุณทักษิณนั่นน่ะ อ้าว ขณะที่เมื่อวานนี้
นี่คุณปานปรี
มีประเด็นน่าสนใจคุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยน้องไบร์ทตกลงจะเข้ากระทรวงวันไหนเนี่ย
จากนั้นก็ตามด้วย
มีรายงานนะครับทุกผู้ชมครับว่าตอนนี้ หน้าที่ของเมื่อวานนี้นักข่าวเรียกมทหนึ่งคุณอนุทินหันมาบอกไม่คุ้นเลยนะ
ใช่คุ้นกับหมอหนูมากกว่าคุณอนุทินบอกอย่างนั้นนะคะ
ไม่คุ้น และยังบอกต่ออีก กรณีรถไฟฟ้าสายเขียวอ่ะสายสีเขียวอ่ะน้องไบร์ท
อืมมันจะอยู่ในการดูแลของกระทรวงมหาดไทย
มันอยู่ที่มหาดไทยนะรถไฟฟ้ากทมอ่ะ
นักข่าวก็เลยถาม
สายสีเขียวนะไม่ใช่สายเขียว
ค่ะ นักข่าวก็เลยถามค่ะว่าทิศทางมันจะเป็นอย่างไรรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่อยู่ในความดูแลของคุณอนุทินแล้วเนี่ยค่ะมหาดไทยคุณอนุทินบอกต้องไปดูข้อเท็จจริงว่ามีปัญหาอุปสรรคอะไรก็จะทำทุกอย่างไม่ให้เกิดความเสียหายกับประชาชนคุณอนุทินจะเข้าทำงานที่กระทรวงมหาดไทยเนี่ยวันพรุ่งนี้นะคะวันที่เจ็ดกันยาเพราะว่าวันนี้วันที่หกเนี่ยมีประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษก็จะมาประชุมครม.นัดพิเศษก่อนพรุ่งนี้ถึงจะเข้ากระทรวง
อืม รองนายกไปครบเลย
อ่าใช่ ใช่ค่ะ
นี่
เดี๋ยวเหลือคุณคุณสมศักดิ์ไหมคะ
อ่า ก็คงจะอยู่ในมุมตรงไหนนั่นแหละ
ค่ะ
อ่าท่านผู้ชม และเราว่ากันต่อไป เดี๋ยวจะต้องไปจุดอื่นเดี๋ยวทีมงานแจ้งเข้ามาก็แล้วกันท่านผู้ชมที่อยากจะเห็นภาพเห็นเย็นนี้จะไปตลาดอีกสักที่หนึ่งเดี๋ยวต้องตามกันดูเดี๋ยวจะแจ้ง